นี่ครับเห็ดปวกเฮา ที่เฮาเก็บนำกันมา วังหันนี่ครับ พอป่นเลยครับนี่ หวานๆเอาไปป่นหวานๆ เมื่อกี้เหมือนยางมาเหมือนเห็นเป็นแปลนครับนี่พาไปเบิ่ง เป็นแปลนเลยครับ นี่ครับ ว่าแม่นเห็ดปวกครับนี่ ทุกคนครับเบิ่งครับ เป็นแปลนเลยครับ เหลือตาเพิ่นได้จั่งใดนี่ เก็บเก็บนำกันเลยครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ เห็ดปวกเฮา นี่ห้อยเพิ่นเตะครับดอกเท่าๆดอกน้อยๆ กำลังออก นี่เขาบอกเส้นผมบังภูเขาอีหลีเด้อนี่ เป็นแปลนนี่คนสิมักหาแต่หม้องรกๆครับ หม้องเป็นแปลนก็เลยยัง อืม ผลครับดอกหนึ่ง สองดอกสองดอก อู้พุ่นครับพุ่นก็มีครับ อู้สิได้แกงย้อนอยู่แล้ววะนี่ อืม งามงาม เสียดายเป็นดอกบาน ว่าดอกจีเขาก็เลี้ยวบ่เห็นอีกแล้ว นี่ครับสองดอก สั่นแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่มีบ่ได้เอาแนว กันกระแทกมา กันสั่นมาครับเพราะ นี่ งามงามครับ บ่ได้ถ่ายรูปไปเฮ็ดปกซ้ำ พี่ครับดอกหนึ่ง ครับทุกคน ครับทุกคน ดอกงามงาม ตอนนี้ฝนตกนะครับ ครับ เก็บเห็ดขี้เก่าเขาครับ พออีกนี่ครับซ้ำนี่ครับ ผมบอกเห็ดน้ำหมากครับทุกคน โอ้ย ท่งดีเริ่มเท่าแล้วให้เบิ่งเอากระตามาเบิ่งนี่เออเห็นแล้ว นั่น ดอกยังงามเลย เห็นว่าเพิ่นบ่ได้หานี่เด้ นี่ครับทุกคน โอ้ยจีเท่าแล้วนี่ ขาอ่อนหมดแล้ว นี่ครับดอกหนึ่ง สามดอกไปเบิ่งกับช่องกระตาเฮาครับ นี่ไปเฮ็ดไข่มาแต่บ่ได้ถ่ายเนาะ กับเห็ดปวกกับเห็ดขี้เถ้าครับ ได้หลายอยู่ เดี๋ยวพาไปหานำกันน้อยๆครับคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะเป็นน้ำหมากน้อย แล้วก็พออีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยอีหลีแต่งามครับ งามๆ สองดอก หานำกันครับ
มาเก็บผมสามดอกเลย
ที่ไหน อะ
อืม
เดี๋ยวกี่เดือนไหมอืมแต่สิเริ่มเฒ่าแล้ว
เอาบ่เอาดอก
โอ้ยเพิ่น เริ่มเดือนนี้แล้วตัวนี้
ดอกไม้ก็
เฒ่าแล้ว มุนบ่ได้บ่ได้มุน ดอกหนึ่งอยู่ไสล่ะ
มีความรู้สึก
ข้างในอ๋อข้างในพุ่นนะ นี่ครับ โอ้สองดอกสองดอกตอนนั้นก็สิเฒ่ากันแล้ววะนะ อืมโอ้เฒ่าอีหลีละ บ่เฒ่าดอกหนึ่งเฒ่าสามดอก เกิดโดนก็เฒ่าจั่งซี้ละอ่ะ นี่ครับแตกซ้ำ นี่ครับ เดี๋ยวบุกจิกหน่อย เดี๋ยวก็ตามมาบ่นี่
เด้นี่
เก็บบ่เห็ดแน่นั่นวางนั่น เห็ดบุกจิกหน่อยบ่แม่นให้เขาเก็บเป็นนั่น เห็ดถ่าน ครับ มาหานำกันครับแล้วก็มี เก็บเห็ดน้ำหมากขาแดงครับนี่ เห็ดน้ำหมากหมู่ขาแดงๆแล้วมาพ้อเห็ดถ่านครับทุกคน เก็บเห็ดถ่านนำกันครับนี่ เห็ดถ่านนี่หลายคนสงสัยว่ามันคือหยังครับนี่ปกติเพิ่นสิขาวๆครับถ้าเราถ้าเราถือถ้าเราสัมผัสนี่ สักพักสิเปลี่ยนเป็นสีดำครับนี่ เห็ดถ่านนะครับ กินได้ครับแซ่บครับนี่แต่ว่ายามเฮ็ดให้กินมันจะดำมันถึงน้ำมันจะดำครับนี่ปกติขาวเลยครับนี่ผมสัมผัสปุ๊บดำเลย หานำกันครับ มันมักออกเป็นหมู่ได้เห็ดถ่านนี่ พ้อเห็ดถ่านนี่ครับทุกคน นี่ครับดอกหนึ่ง ถึงน้ำนะครับมันถึงน้ำมันดำ
บ่ดำดอก
แซ่บคือกันครับนี่ แม่นหรอวะเนาะพี่ครับดอกหนึ่ง ผลข้างในดอกหนึ่งผลพูนไกลๆ เห็ดถ่านแน่เนาะ
อืมใช่กับพอเฮ็ดทานคือกัน
อุ่นครับมันมักออกเป็นหมู่ครับ มันบ่เหงาดอกเห็ดถ่านนี่ นี่ครับ เห็ดถ่าน สี่ดอก เอาไปเติมกันครับตอนเห็ดไข่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะ
ก็ลักเก็บก่อนสิ
เขาลักเก็บ แล้วอยู่นี่ก็มีอีกอยู่ตัวนี้ นี่ครับ กระตาเขาก็เริ่มที่เต็มนะครับ เห็ดถ่าน เข้ามาก็เห็ดน้ำหมากขาแดงเนาะ ครับมาพ้อเห็ดปวกหมู่เมื่อวานครับที่เก็บได้หลาย เก็บพอได้เติมกันเนาะ ขาก็สิบ่ได้ดอกวะบางช่วง ดอกงามๆครับปานดอกไม้ เพิ่นก็เริ่มสิหมดแรงแล้วล่ะนี่ ล้มแล้ว ออกตั้งแต่เมื่อวานเนาะบ่เห็น จั่งซี้ตัวเป็นแปลนก็ยังเหลียวบ่เห็นเนาะ เอากระตามาหับหม้องนี้แหน่ นี่ นี่ครับทุกคน เต็มนะครับกระตา นี่ครับกระตาเฮาได้มื้อนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับมื้อนี้ มื้อนี้พาเก็บเห็ดแบบน้อยๆนะครับ กระเช้ากระตางามๆครับ